สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้แม่น้องแจงมีสูตร 3 ตัวบนมานำเสนอนะคะ เป็นสูตรคำนวณค่ะ แม่น้องแจงนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ เป็นสูตร 3 ตัวบนนะคะ บนอย่างเดียวค่ะ เราจะไปกันเลยเร็วๆนะคะ เราจะหาหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ 3 ตัวบนเราก็จะหาหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ส่วนหาหลักร้อยมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันเลยค่ะ หลักร้อยเราก็จะเอาร้อยบวกกันนะคะ ร้อยบวกกัน 3 ครั้ง แล้วก็บวกหน่วยบน บวกค่าคงที่ 7 นะคะ ส่วนหลักสิบเราก็จะเอาแสนบวกหมื่นบวกพัน2ครั้งนะคะ แล้วก็บวก10บน บวกหน่วยบน แล้วก็บวกหน่วยล่างนะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ 8 ค่ะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ เราก็จะเอาแสนบวกพัน2ครั้ง บวกร้อย2ครั้ง บวกคงที่ 9 นะคะ บวกคงที่ 9 แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะคะ เผื่อมีอะไรผิดพลาด จะได้แนะนำแม่น้องแจงด้วย ยังไงก็แม่น้องแจงก็กลัวแต่ผิดพลาดค่ะ เพราะว่าเป็นรีบๆ ถ้าเป็นตัวเลขแล้วแม่น้องแจงจะผิดพลาดบ่อยมากค่ะ เอาเป็นว่าเราก็มาดูกันเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ แม่น้องแจงก็จะมาเริ่มทำตั้งแต่งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะคะ เรามาเริ่มหาหลักร้อยกันเลยค่ะ โดยการเอาหลักร้อยก็คือเอาร้อยบวกกัน 3 ครั้งนะคะ หลักร้อยของเราก็คือ 1 นะคะ แม่น้องแกงก็เขียนไว้แล้วเรียบร้อยด้วยดินสอ แล้วก็จะไปเอาปากกาเมจิกสีดำเงินมาลงให้มันเข้มนะคะ ร้อยบวกร้อย3 ครั้ง ร้อยของเราก็คือ 1 นะคะ บวก 6 ก็คือหลักหน่วยนะคะ ก็คือหลักหน่วยบน 6 ค่ะ แล้วก็บวกค่าคงที่ 7 นะคะ ค่าคงที่ 7 ค่ะ เท่ากับ 16 นะคะ แม่น้องแกงบวกไว้แล้ว แล้วเราก็จะมาหาหลักสิบค่ะ โดยการเอาหลักแสนบวกหลักหมื่น แล้วก็บวกหลักพัน2ครั้งนะคะ หลักแสนของเราก็คือ 9 นะคะ แล้วก็บวกหลักหมื่นนะคะ หมื่นของเราก็คือ 8 แล้วก็บวกหลักพัน2ครั้งนะคะพันของเราก็คือ0นะคะ แล้วก็บวกหลักสิบบนนะคะคือ1แล้วก็บวกหลักหน่วยบนคือ6นะคะ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะคะคือ7ค่ะ แล้วก็บวกค่าคงที่8นะคะ เท่ากับ39นะคะ เราก็จะมาหาหลักหน่วยค่ะคราวนี้โดยการเอาแสนบวกพัน2ครั้ง หลักแสนของเราก็คือ9นะคะบวกหลักพันหลักพันของเราก็คือ0ค่ะ2ครั้งนะคะ แล้วก็บวกหลักร้อย2ครั้งก็คือ1นะคะหลักร้อยของเราก็คือ1บวกค่าคงที่9นะคะเท่ากับ20ผลลัพธ์นะคะ เราก็จะเอาหลักหน่วยของผลลัพธ์ที่ทำมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะมารวมกันคือ690นะคะ น้องแกงนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ต่อไปเราก็จะมาทำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะทำเช่นเดิมค่ะเราหาหลักร้อยก่อนนะคะโดยการ6ค่ะ ก็บวกหลักหน่วยบนนะคะก็คือ0นะคะแล้วก็บวกค่าคงที่7ค่ะ เท่ากับ25นะคะหลักร้อยของเราก็คือ5แล้วเราก็จะมาหาหลักสิบโดยการเอาหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็บวกหลักพัน2ครั้งนะคะหลักแสนของเราก็คือ2นะคะ หลักหมื่นของเราก็คือ0หลักพันของเราก็คือ5 พัน2ครั้งนะคะ ก็บวกหลักสิบบน ก็คือ9นะคะหลักสิบบน แล้วก็บวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง0เหมือนเดิมนะคะ พื้นที่ก็น้อยน้อยลงน้อยลงแล้ว แล้วก็บวกค่าคงที่8นะคะ เท่ากับ29พื้นที่มันแคบไปหน่อยขอโทษด้วยแล้วเราก็จะมาหาหลักหน่วยกันนะคะโดยการเอาแสนบวกพันสองครั้งหลักแสนของเราก็คือ2นะคะ แสนบวกพันสองครั้งก็คือ5แล้วก็บวกหลักร้อยสองครั้งนะคะก็คือ6แล้วก็บวกค่าคงที่9เท่ากับ33นะคะ ผลลัพธ์ของงวดประจำวันที่1มิถุนา ออกมาก็คือ593นะคะ เราก็จะเอาหลักหน่วยของผลลัพธ์ทั้งหมดนี่นะคะ ลงมาเป็นผลลัพธ์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดถัดมานะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำงวดต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาหลักร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้นะคะ โดยการทำเช่นเดิมค่ะ เราก็จะเอาหลักร้อยบวกกัน 3 ครั้งนะคะ 3 ครั้งก็คือ 5 บวก 5 บวก 3 บวก 7 ค่าคงที่นะคะ ค่าคงที่แม่น้องแจงอยู่ตรงนี้นะคะ แม่น้องแจงเขียนไว้ให้อยู่ บวก 7 ค่าคงที่เท่ากับ 25 นะคะ เราก็จะมาหาหลัก 10 กันค่ะ คราวนี้โดยการเอาหลักแสนก็คือ 5 บวกหลักหมื่นนะคะ ก็คือ 3 บวกหลักพัน 2 ครั้งนะคะ หลักพันของเราก็คือ 0 แม่น้องแกงเขียนด้วยดินสอไว้แล้วเรียบร้อย เราก็จะได้ไปกันง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ จะได้ไม่ลองผิดลองถูกแล้วก็ลบนะคะ หลัก 10 บนนะคะ คือ 9 แล้วก็บวกหลักหน่วยบนคือ 3 แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างคือ 2 แล้วก็บวกค่าคงที่ 8 นะคะ เท่ากับ 30 ค่ะ แล้วก็จะมาหาหลักหน่วยนะคะ คราวนี้โดยการเอาหลักแสนบวกหลักพัน 2 ครั้งนะคะ หลักแสนของเราก็คือ 5 บวกหลักพัน 2 ครั้งก็คือ 0 นะคะ แล้วเราก็จะเอามาบวกหลักร้อย 2 ครั้งเช่นกันค่ะ คือ 5 นะคะ หลักร้อย แล้วก็บวกค่าคงที่ 9 เท่ากับ 24 นะคะ แม่น้องแจงบวกไว้แล้ว คิดเลขไว้แล้ว ผลลัพธ์ออกมางวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ก็คือ 504 นะคะ เราจะหยิบหลักหน่วยข้างหลังนี้มาทั้งหมดนะคะ จะทำเหมือนกัน คราวนี้เราก็จะเอางวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 มาทำ ผลลัพธ์ก็จะไปออกวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ โดยการหาหลักร้อยก่อน หลักร้อยของเราก็คือ 5 นะคะ เราก็จะเอา 5 บวกกัน 3 ครั้งนะคะ แม่น้องแกงก็บวกไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เขียนตามเท่านั้นนะคะ แล้วก็บวกหลักหน่วยนะคะ เราก็จะมาบวกหลักหน่วยบนก็คือ 4 นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ 7 นะคะ เท่ากับ 26 นะคะ ต่อไปเราก็จะมาหาหลักสิบค่ะ โดยการเอาหลักแสน แสนของเราก็คือ 5 นะคะ บวกหลักหมื่น บวกหลักพันสองครั้งก็คือ 8 นะคะ แล้วก็บวก 10 บนค่ะ แล้วก็บวกหน่วยบนนะคะ แล้วก็บวกหน่วยล่าง บวกค่าคงที่ 8 เท่ากับ 35 นะคะ แล้วเราก็จะมาหาหลักหน่วยนะคะ โดยการเอาหลักแสน หลักแสนของเราก็คือ 5 นะคะ เอาหลักแสนบวกหลักพันค่ะ ก็คือ 8 บวกหลักพันสองครั้งนะคะ แล้วก็บวกหลักร้อยสองครั้งเช่นกันค่ะ ก็คือ 5 นะคะ หลักร้อยของเรา แล้วก็บวกค่าคงที่ 9 ค่ะ เท่ากับ 40 นะคะ ผลลัพธ์ของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ก็คือ 650 นะคะ เราได้หลักร้อยก็คือ 6 หลักสิบก็คือ 5 หลักหน่วยก็คือ 0 นะคะ แม่น้องแกงนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ถูกผิดตามสูตรนะคะ ผิดพลาดอะไรแม่น้องแกงก็ขออภัยไว้ด้วย หรือว่ามีอะไรผิดพลาดก็ช่วยติติงแม่น้องแกงอีกครั้งก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาเอาไว้กันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ